สวัสดีค่ะ ทุกๆคน เจเจอ้อยค่ะ เสียงแหบหน่อยเนอะ ตอนนี้ ตีหนึ่งค่ะ นอนไม่หลับ เพราะว่าก่อนนอนไปเนี่ย ได้ดูคลิปคลิปหนึ่ง เป็นคลิปที่ เอ่อ เป็นแม่บ้านที่เขาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น การใช้ชีวิตประจำวันของเขาก็ดู ดูเขา เพิ่งเปิดเจอคลิปแรกเลยนะ ก็รู้สึกว่า มันกระแทกหัวใจเรา ยังไงไม่รู้มัน มันโดนใจจนแบบว่า คือดูคลิปแรกก็ร้องไห้น้ำตาแตกเลย ตาขอบตายังบวมอยู่เลย เพราะว่า ดูแล้วมันทำให้เรา นึกถึงคิดถึง ญี่ปุ่น เพราะว่าเราก็เคยใช้ชีวิต อยู่ที่นั่นมาประมาณ เอ่อ ปีเศษๆ มันก็ทำให้ได้เห็นถึงการใช้ชีวิตของคน ที่ที่นั่น การเป็นอยู่เขาเป็นยังไงในการใช้ชีวิตประจำวัน มันก็เลยทำให้เรา นึกถึงแล้วก็คิดถึง ทั้งเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ญาติๆ ก็ที่มาอัดคลิปนี้ก็อยากจะมาเล่าความประทับใจที่เราเคยได้อยู่อาศัยที่ประเทศญี่ปุ่นครั้งหนึ่ง เอ่อ ความประทับใจเนี่ย ก็คือเรื่องอากาศ ช่วงนั้นเราไป รู้สึกว่ามัน อืม ไปครั้งแรกที่ญี่ปุ่นเลยนะ เหยียบญี่ปุ่นครั้งแรกเนี่ยจะเป็นช่วงประมาณเดือนเม เดือนมีนาหรือพฤษภาอะไรประมาณเนี้ย ช่วงสงกรานต์ของ ของเมืองไทย แล้วก็ไปที่ญี่ปุ่น ช่วงนั้นซากุระบาน อะไรก็คือ วิวถนนหนทางเนี่ยสวยไปหมดประดับประดาไปด้วยดอกไม้ ดอก โดยเฉพาะดอกซากุระเนี่ยมันสวยงามมากๆ แล้วก็เป็น เอ่อ อุณหภูมิเนี่ยกำลังดีประมาณ สิบสี่ สิบห้า อะไรประมาณเนี้ย คือ อันเนี้ยเป็นความ ความประทับใจแรก แล้วก็ พอได้เข้าไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ย มันก็ หลายอย่างเนอะทำให้เราได้เห็นชีวิต การใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่นว่าเขาใช้ยังไง คือส่วนใหญ่อะ คนที่ไปญี่ปุ่นเขาก็จะไปเที่ยวกัน ไป ดูจุดนั้นจุดนี้ตามสถานที่สำคัญ แต่อันเนี้ยเราได้ไปสัมผัสถึงการใช้ชีวิตของคนญี่ปุ่น ภายในบ้านเขาแบบเป็นยังไง ทำอะไรอะไรอะไรกันบ้าง แล้วก็ในชุมชนเขามีอะไรกันบ้าง ก็ อยู่ที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาปีเศษๆ ก็พอแต่งงานเข้าไป เราก็ เอ่อ มีน้องคนที่สองไปแล้ว ส่วนคนแรกเนี่ย เอ่อ น้องอยู่ประมาณสี่ขวบ คนที่สองเนี่ยน้องเพิ่งได้สี่เดือน ก็ไปก็ไป ไปนั่งเลี้ยงน้องอยู่ที่บ้าน เราก็ เอ่อ ภาษาก็ไม่ได้เนาะ อังกฤษก็ไม่ใช่ว่าจะเก่ง แล้วก็ เอ่อ คุยกับแม่กับพี่อะไรเขาก็ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ก็งูงูปลาปลาภาษามือกันบ้างส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่จะให้ อ่า สามีเป็นคนคอยบอกคอยแปลให้ว่าอะไรทำอะไรตรงไหนยังไง ส่วนลูกสาวเนี่ย คือน้องสี่ขวบเนี่ยแล้วน้องไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องภาษาแน่นอนน้องน้องแบบน้องไม่ได้เลย คือน้องก็เอ่อพยายามนะหนึ่งเดือนเองอะน้องน่าจะแค่หนึ่งเดือนเองมั้งที่น้องแบบว่าศึกษาแล้วหลังจากนั้นอะน้องพูดได้เลยโดยที่แบบเราก็งงแบบเฮ้ยมันมัน Amazing มากอยู่ๆแบบเด็กสี่ขวบมาเรียนรู้แค่เดือนเดียวอะน้องก็สามารถพูดได้ทำอะไรได้กับเพื่อนกับที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยน้องน้องแบบไม่ต้องห่วงเลยแต่ว่าเดือนแรกเนี่ยคือการหักดิบเอ่อสามีพาไปเอ่อประมาณว่าเหมือนเนอร์เซอรี่ที่ญี่ปุ่นเขาเรียกโฮอิคุโชก็พาไปเห็นเอ่อเซนเซที่นั่นเขาก็บอกว่าน้องไม่ค่อยพูดเราก็คิดว่าเออคงจะเป็นการปรับตัวของน้องแหละคือจะคอยดูเพื่อนว่าเออเพื่อนทำอะไรครูเขาก็พยายามจะช่วยเออให้มาเล่นกับเพื่อนนะคอยทำอันนู้นอันนี้นะแต่ก็เหมือนว่าน้องเนี่ยพูดน้อยหรือไม่ค่อยพูดซะส่วนใหญ่แต่หลังจากนั้นหนึ่งเดือนนี่โอ้โหคุยกับเพื่อนปลอชอดๆๆๆเลยเราก็งงเลยส่วนคนเล็กสี่เดือนเราก็ยังนั่งเลี้ยงอยู่บ้านยังให้กินนมอยู่เลยแล้วก็เช้าเนี่ยของเราถ้าวันไหนลูกลูกสาวคนโตเนี่ยมีมีเรียนถึงบ่ายโมงเช้าเราก็จะต้องรีบตื่นมาทำเบนโตะให้น้องเอาไปโรงเรียนหรือวันไหนที่น้องมีไปเขาเรียกทัศนศึกษาเราก็ต้องเตรียมโอเบนโตะให้น้องเตรียมอุปกรณ์น้ำผ้าเช็ดหน้าอะไรพวกนี้ใส่กระเป๋าไว้ให้น้องเช้าแล้วก็พอถึงเช้าเราก็ถีบจักรยานปั่นปั่นไปส่งน้องที่โรงเรียนก็ไม่ไม่ไม่ไกลมากจริงๆอยากให้ไกลเพราะว่าชอบดูวิวถนนหนทางอะไรเงี้ยมันมันเพลินตาดีมากแล้วก็อากาศที่นั่นอ่ะโอโอเคดีเด็กที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียนกันเต็มวันตลอดนะเขาจะเรียนแบบเออบางวันก็เรียนครึ่งวันบางวันก็มาถึงบ่ายสามโมงอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องแล้วแต่เออโปรแกรมของครูเขาเราก็ต้องดูเช็คเวลาเวียนไปรับไปส่งแต่เด็กญี่ปุ่นเนี่ยครึ่งวันเนี่ยเขาจะมีนัดกันนะนัดเพื่อนๆเขาในห้องว่าวันนี้จะต้องไปเที่ยวบ้านคนนี้อีกวันจะไปเที่ยวบ้านคนนู้นคือมาริอาเนี่ยเขาจะเวันไหนที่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 เลิกเร็วเขาก็จะแบบเนี้ยนัดเพื่อนกันแล้วเอ้ยวันนี้จะไปบ้าน เอ่อคนนู้นนะคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอ่อคอยเอ่อรับกลับมาบ้านก่อนแล้วก็คอยไปส่งหรือไม่ก็บางทีก็พ่อแม่เขาก็รับไปไปเที่ยวเลยแล้วเราค่อยค่อยค่อยไปรับทีหลัง ก็จะเป็นแบบเนี้ยคือความสุขของเด็กๆเขาแล้ว เวลาที่เด็กเขาจะ เล่นกันเสร็จเนี่ยก็คือช่วงประมาณห้าโมงเย็นคือเด็กห้าโมงเย็นเนี่ย ก็จะมีสัญญาณเตือนและจะมี ตึงตึ้งตึ้งตึ้งอะไรประมาณนี้ว่าเออเด็กนักเรียนให้เหมือนว่าเออให้กลับบ้านได้แล้วนะมันเย็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสัญญาณคอยบอกอยู่ทุกวันทุกเย็นเลย เด็กเขาก็จะเออเตรียมกลับบ้านเราก็เตรียมออกไปรับ อ๋อแล้วก็เรื่อง ที่ประทับใจคือเรื่องการเก็บขยะของญี่ปุ่นนะ เขาจะเก็บขยะไว้ในบ้านก่อนนะเขาจะแยกก่อนอันนี้ถุงพลาอันนี้เป็นเอ่อพลาสติกอันนี้เป็นกระดาษอันนี้เป็นของ อะไรก็แล้วแต่ของของของสดอะไรเงี้ยเขาก็จะแยกไว้ส่วนใหญ่ของสดเนี่ยเขาถ้าบ้านใครมีเอ่อที่ปลูกผักแปลงผักอะไรเงี้ยเขาก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยหมักทำใส่แปะในแปลงเขาไปเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็ ถ้าเป็นพวกพลาสติกอะไรเงี้ยเขาก็จะเก็บแยกใส่ถุงไว้ก็รอวันที่มีรถมาเก็บขยะแล้วก็เขาเอาไปใส่ที่วางที่ที่เขาจะทิ้งขยะเขาไม่ได้ทิ้งเหมือนที่บ้านเรานะแถวบ้านเราเนี่ยอ่าถ้าพูดถึงตามอย่างแถวบ้านเราเลยเนี่ยก็จะมีเอ่อถังสีน้ำเงิน ถ้าตามชนบทหน่อยนะจะเป็นพวกถังสีน้ำเงินวางไว้ตามหน้าบ้านหน้าบ้านที่ที่ที่ลงไว้แล้ว มันก็ดูไม่ ไม่ค่อยเขาเรียกอะไรอะ มันดูไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่มันเหมือนจะดีแต่ความรู้สึกเรามันมันยังไม่ดีจริงนะ เอออันนี้ เอ่อ อ่ะขอไหนๆก็พูดแล้วก็ขอพูดเปรียบเทียบกันหน่อยเนาะถ้าของไทยเนี่ย จริงๆประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีฝนตกชุกนะฝนตกบ่อยแล้วก็มีหมาจรจัดเยอะนะ ที่เพราะว่าถ้า ถังขยะ เอ่อไปตั้งแล้วอะฝาปิดก็ไม่มีแล้วก็ เอ่อการโคลงเคลงของมัน มันก็ถ้าเกิดหมาไปตะกุยจะคุ้ยอะมันก็โค่นลงมาขยะมันก็จะหกออกมามันก็เปรอะอีกเนาะมันก็ทำให้ดูไม่สะอาดตา แต่ที่ญี่ปุ่นน่ะเขาจะทำคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นกรงเลยแล้วก็มีหลังคาแล้วก็เอ่อด้านข้างอ่ะก็เป็นลูกกรงมีประตูปิดอย่างดีสำหรับเหมือนว่าที่เก็บขยะนะแต่เขาจะมีเป็นจุดๆนะไม่ใช่ว่าวางไว้หน้าบ้านทุกบ้านอย่างนี้ไม่มีไม่ใช่นะเขาจะมีเป็นแบบมีจุดนี้แล้วก็ไปอีกสักประมาณกิโลสองกิโลอะไรเงี้ยเขาก็จะมีอีกจุดนึง แล้วแต่ตามตามตามหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือ คือ คือ คือเป็นเรื่องที่ดีนะ ทำให้คนรู้จักความสะอาดมากขึ้น เพราะว่าเขาป้องกัน เอ่อ ที่ญี่ปุ่นน่ะ มันแถวบ้านที่ญี่ปุ่นนะ มันจะเป็น มันจะมีควาง กวาง จะมีกวาง แบบว่ากลางคืนน่ะมันจะลงมาจากภูเขาออกมา มาหากินตามแปลงผักที่ชาวบ้านเขาปลูกกันเนี่ย เขาก็ เอ่อ มีทำลูกกรงไว้ หลังคานี้เขาก็กันพวกหิมะกันฝนกันลมอะไรได้นะ ไม่ ไม่ทำให้ขยะ เอ่อ เปียกหรือเลอะเทอะอะไรเงี้ย แต่ว่าข้างใน ใน ในที่ทิ้งขยะส่วนใหญ่ เอ่อ อาทิตย์หนึ่งอ่ะจะมีเต็มอยู่แค่วันสองวันเองมั้ง เพราะว่าเขารอจะมีรถมา มารับมาเก็บขยะเป็นวันๆวันๆไป เขาก็จะมาพอใกล้ถึงวันเขาก็จะเอาค่อยเอามาวาง เขาไม่ได้มาวางทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ดู เอ่อ สกปรกแล้วก็อาจจะส่งกลิ่นเหม็น แต่ แต่ขยะก่อนที่เขาจะเอามาวางเนี่ย เขาจะต้องทำความสะอาดก่อนนะ อย่างเช่นขวดนมเนี่ย เขาก็ต้องล้างน้ำแล้วก็ทำคว่ำอะไรให้มันแบบดูแห้งๆก่อน แล้วก็เก็บใส่ถุง พอให้มันเยอะๆ พอได้ถุงก็ เอ่อ ได้เต็มถุงก็เอาไปใส่ไอ้ที่เก็บขยะอันเนี้ย แล้วก็ถุงอ่ะที่เขาเอาไปใส่เนี่ย ไม่ใช่ว่าถึงจะเอาไปใส่ได้เลยนะ เขามีเขียนชื่อด้วยนะจ๊ะ เขียนชื่อว่าอันนี้ถุงขยะจากบ้านไหนบ้านไหน เขารู้หมดเลยอ่ะ โห แล้วอย่างเงี้ย มันต้อง มันก็เลยทำให้แต่ละบ้านเนี่ยต้องฟิกถึงความสะอาดความเรียบร้อยกัน เพื่อแบบว่าจะได้ไม่ต้องมีใครมาคอรหากันได้ อันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วก็ชอบ ชอบผู้คนที่ส่วนใหญ่อะในหมู่บ้านที่ ที่ ที่อยู่เนี่ย เอ่อ คนวัยกลางคนเขาก็จะออกไปทำงานกันนะ ที่ ที่อยู่ในหมู่บ้านส่วนใหญ่ที่แบบมา เอ่อ ถากหญ้าปลูกผักกันเนี่ย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคน เอ่อ สูงอายุหน่อย แต่ก็ที่เขายัง แต่เขาก็แข็งแรงกันนะ สูงอายุแต่ก็แข็งแรงมาปลูกผักถาง ถากหญ้ากันเนี่ย เขาก็เวลาเดินไปไหนเนี่ย เขาก็จะ เออ โอไฮโอ เออ ไปไหนเก้งกิเดสกา เออ สบายดีไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ เออ ดี คือเขาทักทายไปหมดอะ ถึงไม่รู้จักเขาก็ทักทายแล้วนะ เออ โอไฮโอโกไซมา แล้วก็ ไฮ โอไฮโอ <chuckles> เออ ดี ก็พูดถึงเรื่องอาหารการกิน สำหรับเราเนี่ยก็ไม่ได้กินยากเลย เพราะว่า อืม ก่อนที่จะ อืม ทำงานกับคนญี่ปุ่น หรือว่าก่อนจะไปญี่ปุ่นเนี่ย ช่วงสมัยวัยรุ่นเนี่ยเราก็ชอบกินพวกซูชิ กินวาซาบิอะไรแบบนี้อยู่แล้ว จะทำส่วนใหญ่จะช่วงวัยรุ่นอ่ะจะทำ challenge กับเพื่อนด้วยว่าใครกินวาซาบิได้เยอะอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องเหมือนกันนะที่เราประทับใจแต่เราไม่รู้จะพูดเรื่องไหนก่อน คือ ตอนเนี้ยมันพรั่งพรูออกมาไปหมดเลยอะ อืมพอพูดแล้วมันก็เออคิดถึงอันนู้นมาอันนี้ก็มาอะไรเงี้ยในหัวเนี่ยเต็มไปหมดเลยก็ ก็ก็เล่าเท่านี้ก่อนละกันถ้าเกิดว่ามีโอกาส ถ้าใครชอบคลิป ใครที่ เอ่อ นั่งดูจนถึงตอนนี้ได้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ ต่อไปอาจจะมาเล่าให้ฟังอีกและถ้ามีโอกาส เอ่อได้ไปญี่ปุ่นอีกก็จะเก็บภาพ มาฝากจริงๆแล้วถ้า มีโอกาสจะประมวลภาพเก่าๆที่เคยได้ถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงไปญี่ปุ่นนะ เอ่อแรกๆแรกๆไม่แน่ใจว่าถ่ายอะไรไว้บ้างก็เดี๋ยวจะไปดูใน ข้อมูล เรียกว่าข้อมูลเก่าๆในแฟ้มภาพเก่าๆของเราเดี๋ยวจะเอามาลงรวบรวมทำทำคลิปให้ดูถ้าใครอยากดูสนใจแล้วก็เอ่อก็มีหลายอย่างเหมือนกันนะมีโอ้สนุกสนานครื้นเครงปนเปกันไปก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ก็ยังไงก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจ กันต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ